เฮ้ยนางกระตวย วันเนี้ยมึงว่างหรือเปล่าวะ
เอ้า กูก็ว่างอยู่นี่ไง มึงเนี่ยไม่ได้แหกตาดูเลยใช่ไหมฮะบักไหล
ป๊าดกูถามดีๆนะเนี่ย มึงนี่มันกวนตรีนกูซะงั้น
มึงมีอะไรเนี่ยก็รีบๆพูดมา มัวแต่ชักช้าร่ำไร เดี๋ยวกูเปลี่ยนใจเนี่ยไม่ว่างเลยนะเว้ย
ก็ว่าจะชวนมึงไปหาตาชาญกับยายสมควร มึงอะไปเป็นเพื่อนกูหน่อยสิ
อืม แล้วมึงเนี่ยจะไปหาตาชาญกับยายสมควรทำไมวะ
ก็ว่าจะเข้าไปยืมเงินตาชาญกับยายสมควร เอาไว้เป็นค่าจ้างทนายนี่แหละ
โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะกูไปด้วย กูก็อยากจะรู้ว่าตาชาญกับยายสมควรเนี่ยเขาจะให้มึงยืมตังค์หรือเปล่า แล้วเนี่ยทำไมมึงถึงไม่ยอมขับรถไปวะบักไหล
แหมอีนางกระตวย บ้านตาชาญกับยายสมควรเนี่ยก็อยู่แค่เนี่ย มึงจะให้ขับรถมาให้เปลืองน้ำมันทำไมวะ
ก็แดดมันร้อน เหงื่อมันก็ออก เวลาเดินเนี่ยขอบกางเกงในมันสีขาหนีบกูจนแสบไปหมดนะเว้ย
อื้อหือแครมมึงนี่มันช่างบอบบางเหลือเกิน
ฮิฮิมันก็บอบบางในจุดซ่อนเร้นละเว้ย มึงน่ะมันไม่ใช่ผู้หญิง มึงไม่เข้าใจหรอก
เป็นผู้สูญเสียมันผิดตรงไหน ชีวิตของฉันใครกำกับ เป็นผู้สูญเสียใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ
เฮ้ยบักไหล เสียงใครมันร้องเพลงวะ คุ้นๆว่า
อืม นั่นสิ เสียงมันคุ้นมาก นี่ไง เสียงของอีเสียศูนย์มันนี่เอง
กูเนี่ยนะไม่อยากจะเดินผ่านหน้าบ้านมันเลยวะบักไหล
เอาเธอะมึงก็เดินเดินผ่านไป แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปสิ
โอเค กูจะพยายาม
อะชิวนี่ใครมันแอบนินทากูหรือเปล่าวะ กูว่าแล้วบักไหลกับอีนางกระต่วยนี่เองที่แอบนินทากูอยู่ ใครเขาแอบนินทามึงเฮ้ยไอเสียศูนย์ ผู้เสียศูนย์อย่างมึงน่ะ มันจะมีอะไรให้กูทั้งสองคนนินทาวะ เดี๋ยวมึงเนี่ยไปรอกูที่บ้านตาชาญกับยายสมควรก่อนนะนางกระตวย กูเนี่ยขอเคลียร์กับอีเสียศูนย์สักแป๊บหนึ่ง
เอาที่มึงสบายใจเลยให้บักไหล ถ้าอย่างนั้นน่ะกูไปก่อนละ
มึงนี่มันมีปัญหาอะไรกับกูนักหนาวะฮะอีเสียศูนย์
กูน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมึงหรอก มีแต่ตัวมึงเองนั่นแหละที่เป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมา
กูไปสร้างปัญหาอะไรให้มึงฮะอีเสียศูนย์
นี่ขนาดมึงโดนไปตั้งสามแสนแล้วเนี่ยนะ มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่ามึงเนี่ยสร้างปัญหาอะไรให้กู
ก็กูไม่รู้ไง เพราะว่าสมองของกูเนี่ยมันไม่มีรอยหยักเว้ย
มึงก็ทำคลิปออกมาเยอะๆ รวมถึงคลิปเสียงของกูอะมึงก็อย่าลืมออกมาทำคลิปด้วยแล้วกันละ
ได้สิ ถ้ามึงต้องการนะไอเสียศูนย์ เดี๋ยวกูจัดให้
ถ้าจะจัดให้กูเนี่ย มึงก็ต้องเตรียมตังค์เผื่อไว้เยอะๆด้วยนะ บักไหล คาดว่าสามแสนเนี่ย คงจะยังไม่พอ
จิ๊บจิ๊บเงินแค่สามแสนน่ะ เดี๋ยวกูไปบอกตาชาญกับยายสมควรให้ขายที่นาสักสิบไร่ แค่นี้ก็ได้แล้วโว้ย
ก็เอาที่มึงสบายใจเลยแล้วกัน บักไหล มึงคิดแล้วว่าตาชาญกับยายสมควรเนี่ย เขาจะยอมขายที่นาเพื่อเอาเงินมาให้มึงอะฮะไอ้สมองหมาปัญญาควายเอ้ย
เฮ้ย อีเสียศูนย์ มึงกล้าว่ากูสมองหมาปัญญาควายเลยเหรอ กูขอตะบันหน้ามึงหน่อยเถอะอีเสียศูนย์
ถ้าแน่จริงมึงก็เข้ามาสิ กูจะได้แจ้งความข้อหาบุกรุกอีกหนึ่งคดี
เฮ้ย โมโหโว้ย แต่ทำอะไรมันไม่ได้ มันน่าเจ็บใจจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ มึงก็รีบๆใส่หัวไปให้พ้นจากหน้าบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย บักไหล ถ้าขืนมึงยังไม่ไปนะ กูจะปล่อยหมาในบ้านเนี่ยมากัดกับหมาในปากของมึงเนี่ย เอาไหมบักไหล
บ้า ป๊าดเผลอหอนออกมาได้ยังไงวะเนี่ยกู
ก็กูบอกแล้วไงว่ามันมีหมาอยู่ในปากของมึง
เฮ้ย เถียงสู้มันไม่ได้โว้ย ถ้างั้นก็ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า